เพราะว่า มันน่าจะเป็นมันไม่กระจายตามเพราะว่ามันทำให้มลภาวะ ลูกต้องไล่เรื่องความสะอาดแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องนี้สอนสาธิตได้ ครับเอามาใช้แล้วก็ลองทำลองดู แล้วเขาถามว่ามันเป็นอย่างนี้ขึ้นมามันกระจายไหมโอเคกระจายแล้วก็มีผลตามมาแน่นอนเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือว่าหนึ่งถ้าออกมาอย่างนี้ถ้า ลองศึกษาดูว่าเป็นยังไง อันนี้เหมือนกัน ที่ได้มีปัญหาในการที่ ไปตามสวนผักเนี่ยมันเป็น ดิน ลักษณะของดิน นี่มาดูซิว่าเป็นอย่างไรบ้างคณะกรรมการที่มาโดยเฉพาะตัวผมเองผมมาที่นี่บ่อยครั้งมากนะครับมาแต่ละครั้งเนี่ยมันมีความรู้สึกว่า สิ่งที่เราได้เห็นสิ่งที่เราได้พบเนี่ยคือความภาคภูมิใจชาติชายเนี่ย ท่านได้นำพาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับโดยทีมงานบริหารเราเข้มแข็งนะครับครูบาอาจารย์ก็โอเค การประเมินในชุด
ดีมากครับ ท่านมีข้อท้วงติงอะไรไหมครับ ถ้าไม่มีก็ขอท่านเชิญครับ
เรามีการเรียนการสอนภาคนอกเกษตรนะยกตัวอย่างเช่นแผนกวิชาบริหารธุรกิจนะครับหรือภาคในเกษตรก็ตามโครงการภายใต้การนิเทศที่นอกเหนือจากภาคเกษตรดังนั้นผมเสนอแนะในความคิดของผมโดยส่วนตัวนะครับว่าถ้าเราจะเปลี่ยนคำว่าโครงการวิชาชีพเกษตรเป็นโครงการวิชาชีพตามสาขา นะครับมันน่า
เทียบเคียงครับก็ที่ท่านเสนอมานี่ถูกต้องทั้งหมดครับส่วนประเด็นสุดท้ายนั้นก็คือเปลี่ยนจาก โครงการวิชาชีพทางเกษตรเป็นสาขาวิชาตรงนั้นนี่ก็มันอยู่ที่มาจากส่วนกลางแล้วนะครับ
พอจะใจในหัวข้อนี้นะครับมีข้อเสนอแนะอะไรเพิ่มเติมไหมฮะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันหน่อย ดูนี่ก็เป็น
เห็น มีการอบรมคุณธรรมทุกเช้านะครับ นี่เป็นจุดที่เด่นมากทุกวันด้วยนะครับ เรื่องคิดจิตสงบใช่ไหมครับ นี่คือจุดเด่น
ประกอบเฉยๆนี่ผมมองเห็นตามนี้ นะฮะคือการเตรียมความพร้อมยังไม่พร้อมในระบบนี้เฉยแต่เป็นข้อเสนอแนะเพิ่มเติมว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันต่อมานะครับเรื่อง ผู้สนับสนุนผมพูดไปแล้ววันนั้นนะว่าถ้าสามารถที่จะเขาไม่สามารถตัดบทสังเกตมาให้กรรมการดู ว่าเครือข่ายของเราที่อยู่ต่างอำเภอต่างหมู่บ้านที่มันมีจุดเด่นคืออะไรแล้วก็ถ่ายก็ดูข้อสังเกต แทนที่ท่านจะพูดยาวแต่อาจจะมองไม่เห็น นะครับแต่พูดยาวแต่มองไม่เห็นกับมองเห็นด้วยภาพแล้วก็แนะนำไปแล้วว่าภาพรวมของแผนก นี่จะเป็นภาพรวมของวิทยาลัยที่นี่ทำไปถึงแผนก SAR ไปถึงแผนก
ท่านผู้อำนวยการว่าที่พันตรี วาทิต พิมพ์พนิษฐ์และคณะที่เคารพอย่างสูงครับ เป็น2 วันครับที่มีความหมายสำหรับวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคามเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับการในการประเมิน ได้รับคำชี้แนะต่างๆตั้งแต่มาตรฐานที่ 1 จนถึงมาตรฐานที่ 7
เดี๋ยว
ท่านต่อมานะคะท่านรองผู้อำนวยการพิชยุทธเพชรสุภาสวัสดิ์ค่ะ ค่ะและคุณครูวรรณิภาบุรมนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะและขอ
เอาไปแล้วก็เอาคืนมาครับ เอาไปแล้วก็ต้องคืนมานะครับคืนมานิดหนึ่ง
ขอ
เราไม่ได้ขึ้นไป